สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับ eFootball นะ วันนี้ผมก็มี เอยอยู่ไหนวะ ดิโก้โจต้านะครับผมเป็นร่างแพ็คเขียวที่ เพิ่งมาในแพ็คนี้นะครับผมดิโก้โจต้า นะวันนี้ผมก็จะไป ลองเล่นให้ดูนะครับว่าดิโก้โจต้ามันจะเข้ามือผมไหมนะ ถ้าเล่นไม่ดีก็อย่าด่ากันนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะ อันนี้ก็เป็นสไตล์ของดิโก้โจต้านะครับผม นี่ stat ของดิโก้โจต้านะครับ นี่ก็ เก้าสิบ สักอันไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย Allocation คืออะไรวะ Stamina แปดสิบ นะ First time shot อะไรเนี่ย นิ้วครบ ครบเครื่อง อ่า ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมแล้วนะ เจอเป็น แมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับผม ชื่ออะไรวะ คอก ไม่หมายถึงชื่อทีมมันนะ แล้วก็เขาใช้แผนเป็นสไตล์คิกเคาน์เตอร์มารอเลย นะครับผม เดี๋ยวผมขอปรับอันนี้กันนะ ว่าผมเห็นทีมชาติไทยเล่นแล้วผมโดนใจมาก เน้นเกมรับส่วนเกมรุก อาราบาเลล่ามาคีเคียซ่า เคียซ่าเปิด ยัง ยังไม่เปิด ยังไม่เปิด ล็อกมาก่อน ล็อกมาก่อน นี่ ล็อก ล็อกให้เขาเสียบเล่นๆ แล้วเปิดไม้ป๊อปเป้โมงไม่เข้านะ โจต้าอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวขอล็อกเป้าก่อน นี่เดโก้โจต้านะ ปกติเขาน่าจะเล่นซ้ายหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ ผมไม่ใช่แฟนลิเวอร์นะ แต่ว่าร่างนี้เขาให้มาเล่นเป็นเซนเตอร์ฟอร์เวิร์ดนะ ก็จะใช้ตามที่เขาให้มานั่นแหละนะครับผมเป็นจาระลงผมสีแก้วเปิดมาโจต้าไม่ได้ดิเกอร์ ดิเกอร์ดักไว้ได้แล้วคียาซ่ามาหลอดม่วงดอกนี้ไม่ได้งั้น โอ้โห ไม่น่าเป็นหลอดม่วงเลยน่าจะเป็น เขียวธรรมดานะจ่ายให้โจต้ายิงเนี่ยสวยๆเลย ถ้ายินเสียงเพลงก็ขออภัยนะพอดีแถวบ้านเขามีงานหมอลำนะ มาแล้วเขารู้จักว่ะ เขารู้ทางเราว่ะ ไม่เป็นไรเราเห็นตัวหนึ่งแล้วเปิดมายังเอ็มปเป้เอ็มปเป้เปิดไม่ได้ เปิดอะไรวะยิงเมื่อกี้นี่ อันนี้พูดถูกพูดผิดนะสลับแบบสับสนกันไปหมดเลย โอ้เขาปิดในหมดเลยอะ โรดี้ก็ได้มา โรดี้เปิดได้ไหมไม่ได้ โอ้โดนเคลียร์ ถ้าเสียงเพลงดังมากก็ขออภัยนะครับ ห้ามเขาไม่ได้นะเขาเป็นวงหมอลำนะ ครับเคียซ่าเคียซ่า เปิดโมงดิโก้โจตาโอ้โหโมงไปไหนครับท่าน สกิลโหม่งน่าจะไม่มีนะโจต้า ผมลืมดูด้วยแล้วผมเปิดโหม่งอย่างเดียวเลย มาตั้งรับก่อนมาคินยอตให้เบอร์ลิงแฮม ซาร่า ซาร่าโดนคาร์ลอสตัดเอ้าชนะลง ชนะลงแย่งกลับคืนมาได้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ล็อกล็อกมาใจชนะลงชนะลงจ่ายไปคาร์ลอส เปิดเข้าในแล้วโค้งโค้งโอโจต้า ติดสเตเก้นกันนะ คาร์ลอส จ่ายโค้งเข้าจ่ายโค้งเกิน ลูเกอร์ ดักไว้ได้แล้วเคียซ่า เคียซ่าเหมือนเหมือนมาคนเดียวมาคนเดียวแล้วล็อกไปจะเข้าในไม่ได้นะเอ้า เหมือนบอล ให้โอกาสครับเคียซ่า เปิดโมงอีกทีแล้วสเตเก้นจับได้อีกแล้ว คาร์ลอส ตัดบอลไม่ได้นะคิมแจ จ่ายขึ้นหลังก่อน ตัว เปิดยาวมาเบ้โอ้โหไม่ได้ โรดี้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้มา ให้ชนะลงชนะลงไม่ทันทันไม่ไม่ทันนะครับชนะลงเอาคืนมาไม่ได้ด้วย ก็โรดี้ให้ลูดิเกอร์ บุริละ ให้มาที่ คิมิช คิมิชเปิดเข้าแล้วโอ้ไม่ได้แล้วเบอร์ลิล่ามาแต่ไกลซัดหลอดม่วงไปติดทะโรดี้ วินิซุส โอ้โห เตโอโรดี้เหรอว่าที่เรายิงอัดเมื่อกี้พูดผิดขออภัยนั้น สุด เบลล่ามาโจต้าไม่ได้ โจต้า โจต้าตามมาเก็บให้เคียซ่าเอ้ยคิมิด เคียซ่าอยู่ไหนเคียซ่าอยู่ไหนเอ้าโจต้า จ่ายผิดแล้วมันสระอาเยอะจังวะ มาแล้วครับโจต้าโจต้าล็อกมาโอ้โหโจต้าบอลเด้งไปหน่อย ว่าตำแหน่งเขาน่าจะเล่นปีกป่าวะ ใครแฟนลิเวอร์ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะผมไม่ได้ศึกษาอะไรก่อนทำคลิปเลยนะ ผมสุ่มได้ผมเอามาเล่นเลย โอ้โห ครึ่งแรกศูนย์ศูนย์มา มาครึ่งหลังมาแล้วครับ อุสมันเดมเบเล่ เบเล่ใจมาดิเกอร์ตัดได้ โอ้โจต้าไม่ทันครับ โอ้ทันสวยเลยนะครับโจต้า มาก็ได้ทุ่มนะมาคินยอต มาควินยอตให้เดมเบเล่โอ้โหตัดได้ คาร์ลอสขึ้นเกมทางด้านซ้ายมาแล้วดิโกโจต้าดิโกโจต้า โจต้า โจต้า โจต้าทำยังไงโจต้าล็อกมา โจต้าล็อกมาแล้วไม่จ่ายเปิดเข้าในเคลียร์ซ่าไม่ได้แล้วเดอะบอยเคลียร์มาก่อน เดอะบอยส่งมา มาเทอุสตัดได้ สุภชัย สุภชัยมาเทอุส โอ้โห วันนี้ผมเล่นเกมรุกไม่ค่อยได้นะ ตีนบอร์ดกันทุกคนเลยวันนี้ อาร์โรดี้ซอนฮึงมินตัดได้คิมินแจ แจ ตัดแล้วมาที่มาเทอุสมาเทอุสโอ้โหจ่ายไม่ทันสุภชัยสุภชัยสุภชัย จ่ายเข้าคิมิดไม่ได้ สุภชัยลงหลังมาที่กูตัว ตัวเปิดขึ้นมาโจต้าให้คาร์ลอส คาร์ลอส โจต้า speed โอ้โห speed ไม่ทันนะวันไหน คาร์ลอสมาที่เบลล่า เบลล่าแล้วโจต้า โจต้าล็อกล็อกข้างในล็อกข้างในล็อกข้างในแล้วยิงเลยลูกนี้โอ้โหไม่ได้โจต้า โอ้โหมันบอลมันโค้งบอลมันโค้งจริงๆ เตสเตเกนเปิดยาวมาแล้วเบลล่าตัด โจต้าจ่ายสุภชัยสุภชัยสุภชัยดักสุภชัยดักแล้วดุเกอร์ โจต้าล็อกขวาไปขวาอีกที จ่ายให้มาเทอุสแล้วจ่ายเข้ากลางแล้วสุภชัยโอ้โหไปยืนหลังเขานะ อุ้ยโจต้านี่ก็ถือว่าล็อกดีนะ เท่าที่ผมเล่นมานะแต่ว่าผมเป็นคนที่ล็อกไม่ค่อยเก่งนะครับผม เผลอๆล็อกไม่เป็นเลยด้วยซ้ำนะผมแค่ทำท่าล็อกไปงั้นแหละนะแล้วเขาสวนแล้ว ตัวจับได้ สวนมาที่โจต้าโมงไม่ได้นะโจต้าไหนแล้ว นะผมเบลล่าเบลล่าขึ้นมาทางซ้ายแล้ว บานไดเขาน่าจะเข้าพวดน่าจะเข้าพวดเราดัก ได้แล้วโอ้โหจ่ายไม่แม่นนะผมเนี่ย จ่ายไม่ดูตัวเลย เนม่า ตัวเนม่าโรนโดโด เดเบเล่ ทีมแจ ดักเอาไว้ไม่ได้นะ โรดี้กูตัว ยาวขึ้นมาคิมมินแจจับแล้ว คาร์ลอสจับได้ โจต้าโอ้โห คาร์ลอส ไม่เข้าใจงานนะกับโจต้า คิมแจคาร์ลอส ขอนอกเรื่องนะก็คือโจต้าผมมีอยู่ใน ไอ ดี สายฟรีด้วยนะ เท่าที่ผมให้ดูคลิปที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นใน ไอ ดี สายฟรีนะว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะครับ